ธุรกิจ Startup คืออะไร ธุรกิจ Startup เป็นธุรกิจที่เปิดบริษัทขึ้นมาในการรองรับธุรกิจต่างๆทางด้านไอที และการทำธุรกิจให้เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขต่างๆในชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นอย่างมาก เช่น แอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก เน็ตฟลิกซ์ กูเกิล ก็เริ่มจากการเป็นธุรกิจประเภทต่างๆเช่นเดียวกันโดยเรียกว่า ซิลิคอนวัลเลย์ ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของบริษัทด้านไอทีชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา เรามาดูธุรกิจที่น่าสนใจที่เหมาะกับคนยุคใหม่ อย่างเช่น ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร ธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา แน่นอนว่าในยุคนี้ผู้คนสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ต รวมถึงช่องทางการเรียนรู้ การหารายได้จากช่องทางออนไลน์ได้มากยิ่งขึ้น จากการขยายตัวของผู้บริหารที่หลากหลาย ธุรกิจร้านค้าปลีก ถูกและดี แนวคิดและหลักการทำธุรกิจ ปัจจุบันธุรกิจค้าปลีกถือเป็นอีกธุรกิจที่เติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง และไม่ใช่เพียงแต่ธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ หรือธุรกิจค้าปลีกแบบสมัยใหม่ ธุรกิจค้าปลีกแบบดั้งเดิมก็กำลังผันตัวเองสู่การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาจัดการธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคง ประวัติความเป็นมา ธุรกิจค้าปลีกมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศนอกจากจะเป็นสาขาที่ทำรายได้สูงเป็นอันดับรองจากอุตสาหกรรม และมีการจ้างงานมาเป็นอันดับสาม ธุรกิจค้าปลีกเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการขายผลิตภัณฑ์ให้กับผู้บริโภคโดยตรงขั้นสุดท้ายเพื่อการใช้ส่วนตัวไม่ใช่เป็นการใช้เพื่อธุรกิจ สวอตจุดแข็ง ทำเลที่ตั้งอยู่ในย่านชุมชน และธุรกิจมีความดึงดูดต่อผู้บริโภค มีความทันสมัย การนำเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกับร้านค้า ร้านค้าเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงทำให้ลูกค้ามาใช้บริการตลอดเวลา อ่อน ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากในช่วงแรก ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่โดยส่วนมากมักเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ ที่ผู้ประกอบการอาจจะต้องดำเนินธุรกิจตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานในการดำเนินธุรกิจของเจ้าของแฟรนไชส์ โอกาส มีโอกาสในการเติบโตของธุรกิจในอนาคต เนื่องจากมีผู้คนรู้จักและมีการใช้บริการเพิ่มมากขึ้น เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน การขยายตัวของตลาดสินค้าประเภทนี้สูงขึ้นตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น อุปสรรค การเพิ่มขึ้นของธุรกิจค้าปลีกมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น มีร้านค้าที่สามารถทดแทนกันได้ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกัน กลยุทธ์ทางการตลาด Product สินค้าของทางร้านมีการตรวจสอบว่าได้มาตรฐาน Price ราคาสามารถจับต้องได้ Place มีหน้าร้านที่มีผู้คนผ่านไปมาสะดวกและปลอดภัย โปรโมชั่น มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในช่วงเทศกาล หรือโทรสั่งซื้อสินค้าครบ สามร้อย ขึ้นไป มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านหรือละแวกใกล้เคียง กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าหลัก นักเรียน นักศึกษา กลุ่มลูกค้าทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการเป็นประจำที่ร้านเราจะใกล้กับโรงเรียน มหาวิทยาลัย ชุมชน และติดกับถนนใหญ่ จึงทำให้มีลูกค้าเข้าร้านตลอดเวลา สภาวะการแข่งขัน ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ในไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและเมืองหลักที่มีความเป็นสังคมสูง ลักษณะร้านค้าปลีกสมัยใหม่ตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคที่ต้องการความสะดวกสบาย เช่น ผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าหลายประเภทในที่แห่งเดียวกันได้ ตั้งแต่อาหาร ของใช้ครัวเรือน อีกทั้งราคาต่ำกว่าร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม แผนฉุกเฉิน กรณีโควิดระบาด ทางร้านจะจำกัดคนเข้าและวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านทุกครั้ง และมีเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าได้ใช้อยู่หน้าร้าน ภายในร้านจะทำความสะอาดอยู่เสมอ กรณีไฟตกหรือไฟดับ ทางร้านจะมีไฟสำรอง สุดท้ายแล้วขอฝากผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ